พยากรณ์นะคะ ความรักเดือนนะคะ พฤศจิกายน ว้าว เป็นเดือนที่แบบว่าเราเนี่ยกำลังมีความสุขนะคะ กับเทศกาลวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ่าเราร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์นะคะ เราก็เลยเป็นเสียงแบบนี้นะคะสำหรับนะคะคนที่อยากจะดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็มีโปรโมชั่นนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถามนะคะ หก ข้อ หรือถ้าเกิดว่าคุณนะคะอยากที่จะ เป็นหมอดูนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนดูดวงกับเราได้ค่ะ เราก็มีนะคะคอร์สเรียนดูดวงนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะ สนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะเป็นหมอดูไพ่ทาโร่นะคะ ว่าเอ้ยเราจะเรียนยังไงนะคะ ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผล ส่วนนะคะคนที่อยากจะดูดวงแบบว่า unlimited นะคะ แบบว่าโทรมาคุยอะไรอย่างนี้ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาค่ะ หนึ่งพัน บาทโปรโมชั่นนะคะสำหรับหมอดูระดับ Theptidapayakorn เรานะคะก็ยังอยู่คู่ประเทศไทยถึงแม้ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะปิดไปแล้วนะคะ ก็คือเราก็ยังคงนะคะอยู่กับ ปวงชนชาวไทยนะคะ ก็คือในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะสำหรับคนที่นะคะกดติดตามคลิปนะคะ Theptidapayakorn ได้ทาง YouTube เนี่ยค่ะ แล้วก็คนที่สนใจอยากจะได้นะคะ ของมงคลค่ะ ของมงคลนะคะ ในการที่จะไปเสริมมงคลเสริมดวงนะคะ เดือนนี้เราก็มีนะคะ โปรโมชั่นนะคะนี่นะคะ เป็นนะคะ Rose Quartz หินแห่งความรัก ก็คือเป็นหินสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นหินแท้นะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นหินที่ย้อมสีจะชมพูจ้า อันไหนย้อมเราก็บอกว่าย้อม เพราะบางคนเนี่ยชอบสีย้อม เขาบอกว่าสีย้อมเนี่ยเราจะรู้สึกแบบรู้สึกได้เลยว่าแบบสวยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ ครบ สองหมื่น คนนะคะ เราจะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าอุ๊ยชีวิตเราทำไมช่วงนี้เนี่ยมีแต่ข่าวหลอกลวงหรือข่าวฉ้อฉล คุณก็ต้องระมัดระวังตัวไปด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะไปดูดวงกับหมอดูท่านไหนดังหรือไม่ดังไม่ได้รับประกันว่าเขาเป็นคนดี แม้แต่ดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์เองเนี่ย คุณก็ควรที่จะมีการเช็คนะคะ เช็คประวัติหมอดู เช็คประวัติของการฉ้อโกงว่าเอ้ยเขามีข่าวฉ้อโกงไหม ถ้าเกิดว่าเขาให้คุณซื้อของมงคลมากเกินไป คุณก็ไม่ควรที่จะซื้อ หรือถ้าเกิดว่าสิ้นเปลืองมากๆ อย่างของหมอดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นข่าวเนี่ย คุณก็ปฏิเสธเลยค่ะ คนเราสามารถที่จะปฏิเสธได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย อันนี้เนี่ยเป็นหมอดูที่แบบหลอกลวงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็ ลองดูได้ว่า เฮ้ย เขาแบบ เขาแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย ไม่ควรที่จะมีหมอดูคนเดียวนะคะ ควรที่จะมีหมอดูคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ในการที่จะดูฮวงจุ้ย หรือเช็คตรวจดวงชะตา เพราะหมอดูแต่ละคนเนี่ยก็มี มีเขาเรียกว่าไม่เท่ากันนะคะ ก็คือมีในเรื่องราวของคำแนะนำให้ลูกค้าไม่เท่ากัน ควรเลือกหมอดูที่ ไม่แพงมาก แล้วก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีคำแนะนำดีๆค่ะนะคะ อย่าเลือกหมอดูในลักษณะของคนที่แบบว่าหาผลกำไรมากเกินไป อันนี้ความรักและก็ความห่วงใยจากเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เพราะว่าเราดูดวงมาเป็นระยะเวลายาวนานมากมายค่ะ เราก็ไม่อยากจะให้ลูกค้าของเราเนี่ยไปเสียรู้นะคะกับคนที่แบบเป็นมิจฉาชีพแต่อยู่ในคราบของหมอดูค่ะ รับรองค่ะว่าดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์หมอดูคุณภาพคู่คุณธรรมไม่มีการหลอกลวงลูกค้าค่ะ มีแต่ความจริงใจนะคะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ
มาดูดวงกันนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะ เดือนนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะก็จะเป็นสำรับของ ไพ่ Tarot of Angel หรือไพ่เทวดาทาโร่นั่นเองนะคะ ก็คือความหมายของ Angel ภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความหมายว่าเป็นเทพเป็นเทวดานะคะ ถ้าเป็นแนวนางฟ้าเทพธิดาก็จะเป็นแนว Goddess นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นก็เรียกว่าเป็นเทพเทวดาอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็น Angel นะคะ ก็จะรวมนะคะ มวล เทวดาทั้งมวลนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ แต่คนไทยชอบใช้คำว่า Angel ว่านางฟ้าหรือเป็นเพศหญิงอย่างเดียวจริงๆ อันนี้หมายถึงเทวดาเลยนะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้เห็นนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมผู้ชายชื่อ Angel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่านางฟ้าเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ประมาณว่าเทพเทวดาประมาณนี้นะคะ ก็คือในเรื่องราวของความรักนะคะ ตัวของคุณเนี่ยก็ในเดือนนี้นะคะ คุณก็จะดูคลิปใหม่ก็เวลาที่เราลงคลิปเดือนหน้า เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเราจะลงคลิปนะคะ ประมาณ กลางๆเดือนแล้วแหละ วันที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยเราลงคลิปใหม่ก็คือหมดอายุของคลิปนี้นะคะ ตัวของคุณเองในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ทำอะไรจะเป็นด้วยความสุภาพอ่อนโยน แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไพ่นะคะก็จะมีราชินีถ้วย ราชาคทา เจ็ดเหรียญ ห้าดาบ แล้วก็ฤาษีเฒ่าตัวของคุณเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรช่วงระยะเนี้ยเราอาจจะอ่านไพ่โดยรวมนะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่น แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยความ สุขแล้วก็เต็มเปี่ยมมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นดังนั้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยพบเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ทำเรื่องดีๆ แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยค่อนข้างอบอุ่น ส่วนคนรอบข้างระยะนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาก็จะคอยเอาใจใส่ดูแลคุณ ส่วนคนรักของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเหตุมีผล ช่วงนี้นะคะ จะมีสองแบบนะ คนที่จะช่วยคุณกับพวกประเภทป่วน ป่วนนี่คุณต้องจัดการ แล้วก็ จะรู้สึกสร้างความยุ่งยากให้กับชีวิตคู่ ดังนั้นคุณก็อย่าสนใจคนรอบข้างให้มากนัก แต่จะมีคนที่คอยช่วยเหลือเอาใจใส่คุณ แต่ว่าไม่ได้แบบ support เต็มที่ อาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย คุณก็ต้องแบบเออเราอาจจะต้องไปขอร้องเขา เราอาจจะต้องไปปรับความเข้าใจ เราอาจจะต้องแบบไปพยายามแบบคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปขอร้องเขาบางครั้งเนี่ย การปรับความเข้าใจเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีใจที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับตัวของคุณเอง แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่เราจะสามารถทำสิ่งดีๆได้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ไม่คิดเยอะไม่คิดมาก พอคุณไม่คิดเยอะไม่คิดมากเนี่ย ทุกอย่างก็จะ ผันแปรแล้วก็ทำอะไรด้วยความรู้สึกที่ดี ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยจงยืนหยัดอยู่ในความสุข แล้วก็พยายามทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้ตัวเองเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีคุณค่า พอคุณเกิดความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีคุณค่าเนี่ย มันก็จะนำพาเรื่องดีๆมาให้กับตัวคุณนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความเพียรพยายามก้าวหน้าก้าวล้ำแล้วก็ทำอะไรด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องที่ คุณชื่นชอบชื่นชมเงี้ยค่ะ มันก็จะนำ เรื่องดีๆแล้วก็นำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณในชีวิต คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคิดมากอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็พยายามแบบคิดให้มันแบบเออน้อยๆ พยายามคิดแบบอะไรที่มันแบบ น้อยๆนะคะ ไม่เยอะนะคะ พอคุณคิดน้อยนะคะ ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ นะคะ ทุกอย่างมันก็จะแบบ ค่อนข้างดีและโอเค พอคุณไม่คิดเยอะ คิดน้อยๆนะคะ การ การที่คุณเป็นคนไม่คิดมากเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่บวก แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรที่เป็นทิศทางที่ลบ พอมันไม่ลบแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง ขอให้คุณเนี่ยมีการเริ่มต้นแล้วก็ทำอะไรดีๆนะคะ พอคุณมีการเริ่มต้นแล้วก็ทำอะไรที่ดีๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะแบบเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็บวก ช่วงนี้นะคะ ความรักจะออกแนวสงบ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาตื่นเต้น ความรักมันก็จะเรียบๆ แล้วก็ ไม่มีอะไรหวือหวาตื่นเต้น แล้วก็เป็นไปได้ด้วยความรู้สึกที่แบบสงบ พอมันสงบราบเรียบ ไม่ได้มีอะไรที่มัน หวือหวาตื่นเต้น ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่แบบ มีอะไรที่แบบเราต้องแบบ คิดค้นหรือว่าเป็นไปนะคะ มันก็จะแบบเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ได้รู้สึกที่แบบ มันก็จะแบบออกแนวแบบหวือหวาตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่ ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นแนวที่แบบเราจะต้องแบบรู้สึก เครียดหรือเป็นกังวลนะคะ มันก็จะแบบรู้สึกว่า มันจะมีความหวือหวาตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรสนุกๆ คือความรักเนี่ยมันจะต้องมีความตื่นเต้น พอเรามีความตื่นเต้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างดี smooth แล้วก็ราบเรียบนะคะ ค่อนข้างดี smooth ราบเรียบ แล้วก็จะทำให้เกิดความรู้สึกหวือหวา พอเรารู้สึกตื่นเต้น เรารู้สึกไม่ซ้ำซากไม่จำเจเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่บวก แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันจะมีอะไรที่เรามีความสุข แล้วก็มีอะไรที่แบบดีๆให้กันนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆที่มีต่อการมอบให้กันเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะแบบค่อนข้างดี แล้วก็มีทิศทางที่ดีๆ ดังนั้นคุณก็ควรจะไปหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เติมเต็มให้กับชีวิตนะคะ ไปหาตามสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันจะแบบ มันจะมีรสชาติดีและมีความสุข แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันจะมีแต่ความสุข แล้วก็ตื่นเต้น พอคุณตื่นเต้นแล้วเนี่ย มันก็จะมีอะไรเข้ามา แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออพอเราตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขนะคะ การที่คุณพยายาม แต่บางครั้งช่วงนี้คุณต้องระวังคนรอบข้างที่จะมาป่วน ทำไมเฮ้ยแบบ เอ๊ะ ทำไมเราทำสิ่งนี้เขาก็จะมาบอกว่า อย่าทำสิ่งนี้สิ อย่าทำสิ่งนั้นสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอะไรให้มันแบบป่วนๆ แล้วเราจะรู้สึกว่า เออ ชีวิตเรามันก็จะแบบค่อนข้างดีแล้วโอเค เราก็จะสามารถที่จะมีมุมมองแล้วก็มีการพัฒนาแล้วก็มีอะไรที่แบบค่อนข้างดีนะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณก็จะมีมุมมองที่ดี แล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมีสิ่งดีๆ แล้วก็ก้าวหน้า แล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย อะไรที่เรารู้สึกว่ามันงงๆ หรือมันยุ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันงงๆ มันยุ่งๆ เนี่ย พอสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะแบบหายงงหายยุ่ง อ่า เราก็จะสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ปรับชีวิตจิตใจให้เข้ากับความรักได้ ดังนั้นนะคะ เรื่องราวของความรักช่วงระยะนี้เนี่ย ของคุณเนี่ย คุณจะต้องคงสถานะแห่งความสุข แล้วก็ทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรที่แบบสงบนะ แต่เราต้องหาความตื่นเต้นให้กับชีวิตบ้าง สงบอาจจะส่งข้อความหากันคุยกัน อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนรักของคุณเนี่ยเขาจะเต็มไปด้วยความเหตุมีเหตุมีผล ดังนั้นคนที่จะต้องเติมความโรแมนติกก็คือตัวเราค่ะ พยายามสร้างสรรค์แล้วก็ต่อเติมความโรแมนติกเข้าไปนะคะ รับรองค่ะว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะโอเคงดงาม แล้วก็มีความโรแมนติกเข้ามา ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่า เอ้ย บางครั้งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ควรที่จะเติมความโรแมนติก พอคุณเติมความโรแมนติกแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะโอเค แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตเรานี่มีแต่ความฟรุ้งฟริ้งนะ มีแต่เรื่องที่ดี แล้วพอมันมีเรื่องที่ดีๆแล้วเนี่ยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าความรักของคุณนี่อบอุ่น แล้วก็สวยงามค่ะ กดติดตามคลิปมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ โชคดีค่ะ